ไกด์ปั้น Navia Navia ก็เป็นตัว damage ที่แรง ปั้นง่ายมากๆ แค่อาวุธใส่ฟรีก็แรงมากๆแล้ว ไปหลักหมื่นหลักแสนได้เลยครับ อาวุธที่ใส่ได้จะเป็นประจำตัวเลยครับ ซึ่งอาวุธก็จะเพิ่ม damage skill ธาตุ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วินาทีเลย stack ได้มากสุด สอง ชั้นนะครับ ถ้าเราทำการเก็บ stack กระสุนนะครับ หรือไม่มีใส่เป็นอาวุธเทพไฟได้เลย หรือจะใส่เป็นดาบเบคอน ดาบเรดฮอน แต่ดาบเรดฮอนก็จะให้แรงคีเยอะมากๆ build status ง่ายเลย หรือจะใส่เป็นอาวุธคินิดได้เลย หรือจะเป็นดีอันฟอร์สใส่ดาบวูฟก็ได้ ส่วนสี่ดาว เราใส่เป็นดาบ บี พี อย่างเซอร์เฟนสปายได้เลย แต่ขัด ห้า มันจะแรงเทียบเท่าประจำตัวเลย ส่วนอาวุธกิจกรรมก็ใส่ดาบเมลูซีนได้เลย ถ้าเป็นสายฟรีก็ใส่เป็นดาบคาร์ฟฟอนเทนได้เลย อันนี้เราต้องไปกับตัวฮิวนะครับ เอ ที เค จะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย และอีกชิ้นจะเป็นดาบ prototype ได้เลย ส่วน artifact นะครับ ใส่เป็น ซี Night Time จะดีสุดๆเลย อันนี้แนะนำให้ฟาร์มเซตนี้อย่างเดียวเลย ออฟหลักนะครับ นาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ถ้วยโบนัสหิน หัว crit rate crit damage เอาตามที่เราขาดได้เลย ส่วนออฟรองจะเป็น crit rate crit damage Attack เปอร์เซ็นต์ฟื้นพลังงาน การอัพ skill ให้อัพเป็น skill แล้วก็ตีปกติ ถ้าไม่ตายจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ตายเนี่ย เรามีหน้าที่แค่เก็บ stack กระสุนอย่างเดียวนะครับ คลิปปั้น Navia แบบเต็มอยู่ที่ลิงก์ใต้ description คลิปนี้เลย